สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างนะคะในวันนี้นะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Four of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกถึงว่าชาววันอาทิตย์นะคะสำหรับคนใดนะคะที่คิดที่จะริเริ่มสิ่งใด หรืออยากจะกระทำลงมืออะไรในตรงนี้ในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วนะคะที่คุณนั้นสมควรแก่การที่จะลงมือทำและก็ ควรที่จะรีบลงมือทำให้โดยเร็วนะคะอย่ารีรออย่ารอช้านะคะเพราะว่าในตรงนี้นั้นเรามองเห็นถึง ไพ่ใบที่สองนะคะ Five of Wands เนาะบ่งบอกถึงอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะให้คุณนั้นรีบลงมือทำอย่าไปลังเลอย่าไปรีรออย่ารอช้าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในปัญหาอย่ามัวแต่ไป เสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเนาะเพราะในตรงนี้เราก็มองเห็นถึง ปัญหาอุปสรรคที่พยายามที่จะมา กีดขวางหรือขวางกั้นทำให้คุณนั้นทำใน สิ่งอื่นสิ่งใดไม่ราบรื่นและรวมถึง justice ในตรงนี้นะคะไพ่ใบที่สามกำลังจะมาบ่งบอกได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือพยายามที่จะก่อเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาขัดขวางหรือมาสกัดกั้นคุณในตรงนี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อเกิดความยุติธรรมและ Six of Six of Swords ในตรงนี้เกิดขึ้นว่า Six of Swords Judgment ในตรงนี้ก่อให้เกิดขึ้นก็คือ บ่งบอกได้ว่าในช่วงนี้ชาววันอาทิตย์คิดที่จะทำการใดต่อให้มีอุปสรรคใดก็ตามจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถดำรงเดินหน้าและ เป็นไปในทิศทางที่ดีและราบรื่นไม่ว่าอุปสรรคใดที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามที่จะเข้ามาขัดขวางคุณพยายามที่จะมา กีดหรือกั้นคุณพยายามสกัดคุณไม่ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จนั้น ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจขอแค่ให้คุณนั้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเดินได้สำเร็จลุล่วงได้ขอเพียงแค่ให้ตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะลงมือทำนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและ เดินหน้าในการงานและสำเร็จได้ อย่างที่คุณนั้นสมปรารถนาเลยนะคะ